เอ๊ะคุณสนุกเลยมาตอนนี้ นะ อะไรนะเอ อะไร อะไร ไม่ใช่ เอ ไม่อยู่ไกลอยู่ มันพยายามแล้ว เห็นแต่ในทีวี แต่คนมาวัดธรรมารามมันจะได้เปรียบตรงนี้เจอดาราเยอะ
อันนี้ค่ะถวายอาหารน้องเอถวาย จับต่อกันนะคะ ถวายพระพุทธรูปทั้งหมดเลยค่ะ
ไหนดีพระพุทธรูปช่วยกันหน่อยนะใครอยู่รู้ รู้ ไอ้โป้อยู่
น้องเข้ามาเลยน้องเข้ามา
ช่วยกันหลายคน อย่างนั้นมันไม่ทันเนี่ยทางนี้ดิทางนี้ ที่เริ่มโผล่เริ่มถึง ถ้าเราเริ่มเริ่ม
เข้าไหมคะ
เพราะว่าเรายังใช้ อยู่
แล้วแต่ค่ะถวายหลวงพ่อแล้วหลวงพ่อจะให้ใครก็ได้หมดเลยค่ะ
แต่ถ้าเกิดเขาให้
เพราะว่าถวายแล้วหลวงพ่อจะให้ใครก็ตามแต่นั้นเลยค่ะ ขอพระให้ไปกับน้องเอเดี๋ยวน้องเอจะได้ไปแจกญาติโยมเลยค่ะให้น้องเอคนเดียวเลยค่ะเดี๋ยวหนูมาเอาทีหลังค่ะ แล้วแต่หลวงพ่อค่ะให้เท่าไหร่ก็ได้
อ๋อเอาเป็นพิธีก่อนนะ
ค่ะเป็นพิธีค่ะ
อ้าว action
ให้น้องเอไปพระไปแจก
นี่หลวงพ่อเขากำลังคอย
อาจารย์หลวงพ่อ ขอไมค์ให้พี่ชัยยาบอกให้ญาติโยมโมทนาหน่อยสร้างพระเจ็ดสีเมื่อกี้ค่ะเราจะได้โมทนา
ให้ให้พูดพูดก่อน
ค่ะเอาเขาพูดหน่อยค่ะ
สวัสดีทุกท่านนะครับผมไชยา มิตรชัยนะครับผมได้มา
ใช่แน่ใช่แน่
ร่วมทอดกฐินกันในวันนี้นะครับก็เลยมี
อย่างนี้ใช่แน่
มีพระพุทธรูปนะครับเจ็ดสีเจ็ดองค์นะครับมาถวายหลวงพ่อขอให้ทุกคนร่วมอนุโมทนาบุญกับผมนะครับและผมอนุโมทนาบุญด้วยครับ
อยู่มาตั้งนานยังมีใคร
กระทง ถึงฝั่งเมื่อกลางคืนเพ็ญ ปีก่อนเนื้อเย็นกระทงที่หลง ท่า ขอให้ปีนี้ลอยกระทงทุกคนกระทงถึงฝั่งนะครับมีความสุขมากๆด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้าเผื่อว่าว่างๆนะครับทุกคนอาจจะมาเห็นชยานั่งอยู่ข้างหลังหลวงพ่ออยู่ตลอดเวลาก็ได้นะครับมากันบ่อยๆนะครับ อนุโมทนาบุญกันนะครับสาธุ
เอาไว้ให้น้องเอแจกนะคะ
ยายยายดึงเอรถมาด้วยดิ พี่เอสวัสดีครับพี่เอสวัสดีครับ แม่พี่รถพี่เอแม่แม่น้อง พี่เอแม่หน่อยนะพี่เอแม่ พี่รถพี่รถเหยียบมาข้างนี้พี่เอหน่อยพี่รถเร็วพี่รถมาเร็ว อ่าหนึ่งสองสามสามสองหนึ่งพี่เอยิ้ม พี่รถยิ้มโอเค ขอบคุณมากตามนี้นะไม่งั้นไม่เห็น มองกล้องมองกล้องลูกอ่าลูกพี่ขอบคุณครับ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ลุงบอกว่าไปเร็วบอสบอสไปเร็ว ลุง สอง โอเคขอบคุณค่ะ ลูกมาหน่อย อ้าวหนึ่ง หนึ่งลุกเร็วลุกเร็วสองสาม มองหน่อย เจ๊ค่ะตอนนี้ด้วยนะโอเคพี่เอหล่อมากครับหล่อมากครับ ขอบคุณที่รับให้รวยนะ ทางนี้ค่ะทางนี้ค่ะ
หนูทิพย์
จ้าจ้าจ้า
เพราะจะถ่ายมานานไม่เคยถ่ายกับองค์กฐินเลย
ไปเลยขยับมา
ป้าเดี๋ยวก็มองทางนี้ก่อน
ใกล้ไปหรือเปล่าเนี่ย
เล็กต้องใกล้
กล้องน่ะ
สองตัวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
อ่ะ
ถ่ายให้พี่หน่อย
อ่ะ เอาไว้ตรงนี้
ให้เขาหันหน้ามา
แม่ไปด้วย
พิทยา นี่มองกล้องน้ำหมานี่
เอครับเอครับเดี๋ยวต่อไปชุดนี้ครับเนี่ยเออ ครับเอครับ ป้าป้าป้าจะไม่ไม่ไหวแล้วป้าก็เหนื่อยนะ
ตัวอันนี้นะคะ
อันนี้นะคะนี่นะคะที่จัดคิวแล้ว
เดี๋ยวนะคะหนึ่ง โอเคค่ะ
อ่ะ
ไปถ่ายเข้าไปเลยเลยนะคะ
ป้าลงนี้ป้าลงนี้นะ เร็วไปอยู่กับแม่เร็ว มองมองอันนี้นะจ๊ะ
หรือจะไปนี่มาสกี
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะหนึ่งสองน้องเร็ว หนึ่งสองสาม เปลี่ยนกล้อง
เร็วนะครับ
หนึ่งสอง เดี๋ยวเดี๋ยวสองคนนี้นะสองคนกับแม่แม่ลูกนะ หนึ่งสอง
เข้ามาแล้ว
ได้ค่ะ ได้ค่ะ ไม่เอาใช่ไหมได้
อยากถ่ายเอง
เจอกันอีกแล้วค่ะจ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ดูไม่ทันเลย
เดี๋ยวต้องขอ ร้อนด้วยอ่ะพี่เอไหวเปล่าเนี่ย ร้อน
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวในคู่นี้นะคะซ้ายขวาค่ะซ้ายขวา
ตรงกลางได้เลย
อันนี้นะนี่นะ หนึ่งสอง อีกทีหนึ่งสอง กันเองหน่อยดิยิ้มยิ้มหน่อยกอดกอดเพื่อนแม่หนึ่งสองเออ ดีมากหนึ่งสอง โอเค เอ๊ะ